สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะก็เป็นมื้อสุดท้ายของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีนะครับ กสิพาไปตามแนวทางนะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าพี่น้องพ่อใจดีพลาดเองพี่น้องนะครับ เพิ่นให้แนวทางมา ไปเขียนแนวทางเพิ่นผิดแม้กระทั่ง ตัวพ่อใจดีเองพี่น้องก็ยังผิดพี่น้องนะครับ พ่อใจดีโตสุดท้ายเก้าสามไปเขียนเก้าสามสองครั้งพี่น้อง มันเป็นเก้าเจ็ดพี่น้องแต่ไปเขียนเป็นเก้าสามสองครั้งพี่น้องนะครับก็ขอตรวจขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับแต่ว่าอยู่ในกลุ่มชุด วี ไอ พี พี่น้อง เป็นเก้าเจ็ดพี่น้องนะครับ ก็ขอโทษขออภัยทาง YouTube กันหลายๆพี่น้องนะครับทาง เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับเนาะนะครับ เกือบบ่ได้ของเจ้อ้อยพี่น้อง พ่อใจดีเนาะ ของเพิ่นน่ะเจ็ดเก้าบ่แม่นเจ็ดแปดพี่น้องพ่อใจดีไปเขียนเจ็ดแปดเองนะครับ นี่มันมีหลักฐานอยู่พี่น้องนะครับมันมีหลักฐานอยู่นี่เจ๊อ้อยเนี่ยวิ่งสามกับเจ็ดพี่น้องนะครับวิ่งสามกับเจ็ดพี่น้องเนี่ยนะของเพิ่นเจ็ดเก้าพ่อใจดีไปเขียนเจ็ดแปดพี่น้อง นะครับ เสียความรู้สึกอยู่พี่น้องนะครับ เกือบบ่ได้ของเรา ตามหลักแนวทางเราเข้าติดกันเด้อพี่น้องนะครับพ่อใจดีพลาดเองบ่เป็นหยังพี่น้องมื้อนี้แก้ตัวไหม บ่ให้ผิดบ่ให้พลาด นะครับบ่ให้ผิดบ่ให้พลาด นะครับ บ่ให้ผิดให้พลาดของเรา นะครับ พ่อใจดี สิคอยพิจารณานะครับเนาะมันก็หลายอย่างหลายแนวนอนเดึกแน่ทั้งไทยทั้งลาวแน่ นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งกัน ใส่วันที่กันก่อนเลยพี่น้องเดี๋ยวมันสิลืมของเราเล่าสิ ให้อีก วันที่พี่น้องนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดพี่น้องนะครับ วันที่สามสิบเอ็ด นะครับ วันที่สามสิบเอ็ดมกราพี่น้องนะครับ สองห้า หก แปดนะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ ไปเปลี่ยนแปลง ของเพิ่นโอ้ยมือมันพาไปก็เลยไปกันใหญ่พี่น้องเอ๋ย มันเป็นความผิดพลาดของพ่อใจดีเองเด้อ นะครับ เสียใจ พี่น้องแทนที่ฟอร์มเพิ่นดีๆมามาเฮ็ดให้เสีย นะครับฟอร์มพ่อใจดีมากก็ งามๆสวยๆก็เสียอีกพี่น้องนะครับ แต่ว่าทางกลุ่ม วี ไอ พี เพิ่นหูจักแล้วครับเพิ่นถือกันเบิดทุกคนล่ะครับ นะครับ เพิ่นถือกันเบิดทุกคน นะครับ แต่ว่าช่องอันนี้มันแก้ไขบ่ได้มันลงไปแล้ว YouTube มันแก้ไขบ่ได้นะพี่น้องนะครับ มันได้ลงไปแล้วก็เลยตามเลย นะครับก็ขอโทษขออภัยทั้งช่อง YouTube เอฟ ซี ทั้ง YouTube กันหลายๆพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างนะครับเนาะเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้อง เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างห้ากับแปด บ่เฮ็ดให้เพิ่นเสีย พี่น้องบ่เฮ็ดให้เพิ่นผิดพลาดแน่นอน นะพอใจดีสิกำกับดีๆบัดนี้สิไล่เบิ่งดีๆ เออ สิเรียบเรียงดีๆ ไปแก้ไขตัวเลขเพิ่นโอ้ยบ่แม่นแก้ไข มือมันไปแล้วก็เลยเลยตามเลยก็เลยว่ามันสิออกตัวนี้บ่หรือจังใดก็เลยเอาเลยบ่อยเจ้าน่าจะเฮ็ดตัวใดก็ตัวนั้นว่าซั่น ออกบ่ออกก็สร้าง ว่าซั่นก็เลยเออขอโทษขออภัยเพิ่นเฮ็ดจังไดมันผิดมันพลาดไปแล้วเนาะ แทนที่สิได้ค่าขนมข้าวต้มบ่ได้ซ้ำโอ้ยว่าซั่นว่า ดีใจเรียกเขามาหาผัดว่าบ่ได้ลงให้ ผัดเอามาเบิ่งได้ลงเจ็ดแปดว่าซั่นโอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะก็บ่เป็นหยังมันพลาดไปแล้วก็ได้ให้ค่าขนมเล่า อืมบ่เป็นหยังพี่น้อง ขอให้เพิ่นเอาแนวทางให้เฮาเก่งๆ เท่านั้นพอ นะครับ มาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่บัดนี้พี่น้อง เจ๊อ้อยจับคู่นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด พี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องไปพิจารณาเอาเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดได้ นะครับ ชุดที่สอง พี่น้อง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก นี่พี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อย นะครับ นะครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ แนวทาง นะครับ ของเจ๊อ้อยจัดให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างห้ากับแปดได้พี่น้องเด้อ ห้ากับแปดพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างห้ากับแปด นะครับ จับคู่ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหกพี่น้อง นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องของเจ๊อ้อยนะครับให้ติดตามเพิ่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเราเนาะ พ่อใจดีผิดเองงวดที่ผ่านมาของเราเป็นเจ็ดเก้าพ่อใจดีไปเขียนเป็นเจ็ดแปดมือมันพาไปบ่ได้เจตนาบ่ได้ตั้งใจสิเปลี่ยนแนวทางตัวเลขเพิ่นพี่น้องก็ขอโทษขออภัยกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องทั้งเจ๊อ้อยทั้ง สมาชิกนะครับเนาะ พี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆให้กำลังใจเล่าไหมพี่น้องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ